สื่อไทยใจฝรั่ง เครื่องมือขยายเสียงและคำโกหกของสื่อตะวันตก ที่สักแต่จะแปลข่าวต่างประเทศ ไม่ได้มีการผ่านเซลล์สมอง วิเคราะห์แยกแยะ สิ่งที่รัฐบาลอเมริกาหรือ EU และสื่อตะวันตกเผยแพร่ออกมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก สื่อไทยใจฝรั่ง เครื่องมือขยายเสียงและคำโกหกของสื่อตะวันตกท่านผู้ชมครับที่ผ่านมานั้นถ้าท่านผู้ชมดูรายการผมมาตลอดผมจะเตือนแล้วเตือนอีกพูดแล้วพูดอีกโดยเฉพาะสื่อไทยเกือบทั้งหมดที่สักแต่จะแปลข่าวต่างประเทศอ่านข่าวภาษาอังกฤษมาแล้วก็แปลเป็นไทยไม่ได้มีการผ่านเซลล์สมองหรือรับข้อมูลด้านอื่นคัดกรองขบคิดใช้เหตุใช้ผลวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลข้อเท็จจริงเลยว่าสิ่งที่รัฐบาลอเมริกาหรือ EU และสื่อตะวันตกเผยแพร่ออกมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกขบวนการโกหกลวงโลกครั้งมโหฬารจากรัฐบาลสหรัฐพันธมิตรนาโต้และสื่อตะวันตกทั้งหมดเลยนะถ้าท่านผู้ชมยังจำได้ว่าในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิตอนที่178เมื่อวันที่24กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ตอนย่อยผมมีพูดตอนย่อยว่าอเมริกาแทงหลังเพื่อนผมเคยพูดถึงนายสกอตต์ริตเตอร์อดีตนายฐานหน่วยข่าวกรองนาวิกโยธินชาวอเมริกาซึ่งเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมามากที่สุดคนหนึ่งอเมริกาได้ออกมาวิเคราะห์ล่วงหน้าไว้แล้วสกอตต์ริตเตอร์พูดยังไงสกอตต์ริตเตอร์บอกว่าแท้จริงแล้วรัฐบาลอเมริกาไม่มีศักยภาพพอที่จะต่อสู้กับรัสเซียด้วยกองทัพภาคพื้นดินยาวๆในยุโรปขณะนี้ยูเครนได้รับความช่วยเหลือจากตะวันตกทางด้านอาวุธจำนวนมากและหลายๆอย่างก็ดีๆทั้งนั้นแต่ทั้งหมดนี้ถูกรัสเซียถล่มสเละถ้าเปิดฉากรบกันจริงๆระหว่างกองทัพรัฐบาลอเมริกาพร้อมพันธมิตรกับกองทัพรัสเซียกองทัพอเมริกาจะพ่ายแพ้อย่างยับเยินตามมาพวกเขากำลังหมดกระสุนปืนและเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วไม่มีอะไรจะหยุดยั้งรัสเซียได้ด้วยเหตุที่ทราบดีว่าสถานภาพของยูเครนกำลังง่อนแง่นเต็มที่พร้อมจะแพ้สงครามได้ทุกเมื่อกระทรวงกลาโหมจึงได้สอดแนมพันธมิตรแอบดักฟังโทรศัพท์พันธมิตรศัตรูดักฟังโทรศัพท์ทุกสายและเนื้อหาที่อ่อนไหวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับยูเครนจีนตะวันออกกลางและก่อการร้ายโดยเฉพาะเอกสารที่หลุดออกมานั้นได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงและแผนการทำสงครามของสหรัฐในยูเครนผมจะยกตัวอย่างเอามาให้ดูกันหลายๆตัวอย่างของสื่อไทยที่ตกเป็นเครื่องมือของสำนักข่าวต่างประเทศทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น CNN CNBC Reuters AP AFP BBC Bloomberg หรือแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์อย่างเช่น Washington Post นะฮะหรือว่า New York Times Wall Street Journal เอาตัวอย่างมาเลยคนที่เชียร์อเมริกาเต็มๆสุดๆและเกลียดรัสเซียเป็นขี้เลยก็คือ Voice TV รายการ Wake Up Thailand ทางช่อง Voice TV ออกอากาศวันที่ 2 มีนาคม 2565 ท่านผู้ชมครับเขาระบุว่ารัสเซียแพ้สงครามชัวร์ส่วนสื่อ Workpoint Today ซึ่งสัมภาษณ์พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งอาจจะเห็นว่าท่านเป็นถึงปลัดกระทรวงกลาโหมท่านน่าจะรู้เรื่องทหารดีนะครับแต่หารู้ไหมว่าคุณนิพัฒน์ทองเล็กนั้นก็ใช้ concept ของการอ่านข่าวต่างประเทศเช่นกันคุณนิพัฒน์ทองเล็กพูดอย่างนี้ครับวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 อ้างว่าทุกวันนี้นาโต้รวมตัวเป็นเอกภาพที่สุดคุณนิพัฒน์ครับคุณไปดูนาโต้จริงๆกันละกันแม่งแตกแยกกันชิบหายเลยตอนนี้ฝรั่งเศสไปทางหนึ่งฮังการีไปอีกทางหนึ่งออสเตรียไม่ยุ่งกับใครนะฮะเยอรมนีประชาชนออกมาประท้วงฝรั่งเศสประชาชนออกมาประท้วงนโยบายของมาครองอังกฤษก็จะพังทลายอยู่แล้วทุกวันนี้เป็นเอกภาพอะไรครับท่านนิพัฒน์ทองเล็กผมไม่ได้เรียนจปรเหมือนท่านนะแต่ผมเป็นนักประวัติศาสตร์และผมรู้จักใช้สมองคิดท่านบอกว่าเพื่อช่วยเหลือยูเครนสู้รบรัสเซียเป็นสัญญาณว่าชาติตะวันตกกำลังกลัวการขยายอิทธิพลของรัสเซียหรือมั่นใจว่าหากสนับสนุนยูเครนเต็มที่อาจจะทำให้รัสเซียถึงการล่มสลายเพราะแพ้สงครามยูเครนได้ท่านนิพัฒน์ครับประเทศรัสเซียมีประวัติศาสตร์มาตั้งนานเป็นประเทศที่มีพลังงานมีทรัพยากรมีแก๊สธรรมชาติมีน้ำมันส่งออกอันดับ2อันดับ3ของโลกมีสินค้าธัญพืชมีวัตถุดิบบนพื้นดินจะลบ ประเทศรัสเซียออกจากแผนที่โลกได้ยังไงท่านคิดผิดคิดใหม่ได้เสียดายท่านเป็นถึงปลัดกระทรวงกลาโหมแม้กระทั่งชาญวิทย์เกษตรศิริอดีตอธิการบดีธรรมศาสตร์ออกมาว่ารัสเซียประเมินยูเครนต่ำไปเหมือนที่อเมริกาแพ้สงครามเวียดนามในช่วงทศวรรษที่ 1970 ชาญวิทย์เกษตรศิริผมก็เสียใจเป็นถึงนักประวัติศาสตร์คุณเป็นนักประวัติศาสตร์เหมือนผมคุณต้องรู้สิที่มาที่ไปของสงครามยูเครนกับรัสเซียมันเกิดขึ้นเพราะอะไรคุณต้องไปดูเหตุของการเกิดเมื่อคุณดูและคุณทำความเข้าใจคุณไม่มีอคติมากนักคุณจะเห็นว่ารัสเซียถูกบีบโดยกลุ่มนาโต้ใช้ยูเครนเป็นเบี้ยในการที่จะรุกรัสเซียและรัสเซียก็เตือนแล้วเตือนอีกเตือนมาตั้งแต่ปี 2014 เตือนมาไม่ต่ำกว่า10 ครั้งบอกอย่านะอย่านะอย่านะอย่าเอายูเครนเข้านาโต้นะอย่าเอาขีปนาวุธเอานาโต้มาชิดดินแดนพรมแดนรัสเซียไม่มีใครฟังรัสเซียก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีปฏิบัติการทางทหารพิเศษเพื่อป้องกันตัวเองอีกท่านหนึ่งผมก็เสียใจมากท่านเป็นอดีตทูตชื่อนายรัฐชาลีจันทร์อดีตเอกอัครราชทูตไทยท่านมีเพจของท่านชื่อว่าทูตนอกแถวออกมาให้สัมภาษณ์ท่านน่าจะเป็นนักดำน้ำได้เก่งเพราะท่านดำน้ำเชียร์ฝรั่งแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยบอกว่ารัสเซียแพ้แล้วเหลือแต่อาวุธนิวเคลียร์ผมจะเอาคำพูดของคุณรัฐชาลีจันทร์ทูตนอกแถวยังไม่เข็ดออกมาวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาเนี้ย16 วันที่ผ่านมานี้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ตัวเองว่ามาบัดนี้รัสเซียพ่ายยับทุกสนาม <coughs> ท่านทูตครับภาษาอังกฤษผมคงไม่เก่งเท่าท่านทูตนะแต่ผมมั่นใจผมก็อ่านภาษาอังกฤษได้แตกฉานมากพอสมควรผมเชื่อว่าผมไม่ได้แพ้ท่านทูตเท่าไหร่นักหรอกครับถ้าจะแพ้ก็นิดหน่อยไม่เป็นไรในฐานะยกประโยชน์ให้ท่านทูตในฐานะเป็นอดีตทูตแต่สมองท่านเนี่ยไม่ได้สะท้อนเห็นถึงความรู้ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์หรือการวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆท่านพูดบอกไงท่านบอกว่าสำหรับคนที่ติดตามด้านการต่างประเทศเมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่ที่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าดุลความมั่นคงทั่วทั้งยุโรปและของโลกเลยทีเดียวนับเป็นความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับของรัสเซียทั้งในแง่การทูตและยุทธศาสตร์ความมั่นคงซึ่งก็คือการที่ฟินแลนด์ได้เข้าเป็นสมาชิกล่าสุดขององค์กรนาโต้ในลำดับที่31ท่านทูตครับฟินแลนด์นี่ไม่มีความหมายเลยสำหรับรัสเซียสมัยสงครามโลกครั้งที่2ฟินแลนด์เข้าข้างเยอรมนีฮิตเลอร์โดนรัสเซียฟาดซะจนเสียผู้เสียคนเลยสิ่งที่ฟินแลนด์ได้วันนี้ก็คือเข้านาโต้แล้วยังไงรัสเซียไม่ได้ทำอะไรเลยก็แค่ย้ายกองกำลังอาวุธนิวเคลียร์มาติดพรมแดนฟินแลนด์จากสมัยก่อนไม่มีอาวุธนิวเคลียร์แล้วแม้แต่นิดเดียววันนี้คนฟินแลนด์ต้องกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่ามีอาวุธนิวเคลียร์ที่อยู่ติดพรมแดนฟินแลนด์มาก็ด้วยเหตุของฟินแลนด์เข้านาโต้ไงเข้านาโต้ได้ยังไงท่านทูตแล้ววันนี้ท่านทูตถ้าท่านเห็นเอกสารลับเพนตากอนแล้วเนี่ยท่านอายมั่งหรือเปล่าว่าลึกๆแล้วกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมอเมริกานั้นฝ่ายวิเคราะห์ข่าวกรองและความลับทั้ง CIA แล้วทั้งสภาความมั่นคงพูดชัดเจนว่ายูเครนแพ้แล้วท่านทูตครับท่านไปเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ยท่านทูตขอประทานโทษอย่าโกรธผมนะท่านนี่ลดเลอะเทอะชิบหายเลยข่าว PPTV ข่าว Mission News นายแจ็คธีรติรัสเซียอาจแพ้สงครามในยูเครนแล้วก็เป็นไปได้ข่าว PPTV รัสเซียอาจแพ้สงคราม PPTV นะข่าวไทย PBS อดีตนักการทูตอังกฤษเชื่อรัสเซียแพ้สงครามในยูเครนก็คุณไอ้พวกคุณไทย PBS นี่ตัวดีเลยคุณไม่ทำหาเลยคุณดูแต่ BBC ไอ้ BBC นี่คือสำนักข่าวลวงโลกจนวันนี้คุณยังไม่รู้อีกเหรอทำไมคุณถึงโง่ชิบหายเลยคุณยังฉลาดสู้แฟนพันธุ์แท้ของคุยทุกเรื่องสนธิไม่ได้เลยข่าว PPTV ข่าวไทย PBS อดีตนักการทูตอังกฤษเชื่อว่ารัสเซียแพ้สงครามในยูเครนและก็ข่าวแปลจากเว็บไซต์ The Matter ปูตินแพ้สงครามนี้ไปแล้วสรุปข้อเขียนของยูวาลโนอาฮาราริว่าด้วยสงครามรัสเซียยูเครนสรุปครับท่านผู้ชมครับสุดท้ายความลับไม่มีในโลกความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเมื่อมีเอกสารลับสุดยอดรั่วไหลมาสู่สายตาชาวโลกท่านผู้ชมครับชี้ให้เห็นว่ากระบวนการของรัฐบาลข้าราชการนักวิชาการไทยฝ่ายความมั่นคงสื่อมวลชนคนไหนที่ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพบ้างคนไหนที่ตกเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อพรอปกันดาของอเมริกา และชาติตะวันตกในการทำสงครามข่าวสารเผยแพร่คำโกหกก่อสงครามทำลายความมั่นคงไปทั่วโลกถามว่าคนพวกนี้อายตัวเองบ้างไหมคนพวกนี้เขาไม่อายแล้วครับท่านผู้ชมเขายินดีที่จะตกเป็นทาสทางข้อมูลข่าวสารของตะวันตกและความคิดความเชื่อฝรั่งไปตลอดด้วยเหตุผลต่างๆนานาบ้างก็รับเงินจาก NED บ้าง NGO ฝรั่งบ้างจอร์จโซรอสบ้างมีผัวมีเมียเป็นฝรั่งบ้างสุดแล้วแต่ท่านผู้ชมครับผมอยากให้ท่านผู้ชมที่ฟังรายการคุยเรื่องสนธิได้รับฟังรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงในรอบด้านไม่ใช่ฟังจากสื่อไหนแล้วเชื่อไปเลยนอกจากว่ามีรายการ sondhitalk แล้วยังมีแอปคุณเปิดแอป sondhitalk ฟังคุณธนงขันทองคุณโสพลองค์การฟังจากสื่อหลากหลายทั้งสื่อรัสเซีย RT สื่อจีน Global Times สื่ออินเดียสื่ออาหรับและนี่แหละครับท่านผู้ชมคือการให้ปัญญาอย่างแท้จริงเป็นการเดินตามหลักกาลามสูตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์และตรงตามปรัชญาของรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิคือความจริงนั้นมีเพียงหนึ่งเดียวครับท่านผู้ชมครับขอประทานโทษจำเป็นจะต้องพูดเอ่ยชื่อท่านหลายท่าน Voice TV โดยเฉพาะยิ่งคุณสิโรจน์คล้ามไพบูลย์เนี่ยตัวดีเลยเชียร์อเมริกาอย่างไม่ลืมหูลืมตาวันนี้ผมขออนุญาตใช้ภาษาญี่ปุ่นนะคงจะถึงขั้นซาโตริได้ละมั้งท่านอาจจะเข้าใจหรืออาจจะไม่เข้าใจเพราะจงใจไม่อยากจะเข้าใจแต่วันนี้สิ่งที่ท่านพูดออกมาเรื่องรัสเซียพ่ายแพ้แล้วทุกอย่างเดินตามรอยข่าวตะวันตกสื่อตะวันตกผายลมอะไรออกมาท่านก็สูดเข้าไปแล้วท่านก็บอกแหมหอมจังหอมจังผมไม่มีอะไรจะพูดว่าท่านอีกต่อไปแล้วผมคิดว่าผมได้พูดในสิ่งผมต้องการจะพูด